สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดอกดิน นะครับมาเปิดอินทผลัม มาเจอ นะครับเพื่อนที่บ่ต้องการให้มาเยี่ยม เนี่ยนะครับ เห็นแต่งบงับงบงับเจาะยอดอินทผลัมอยู่ครับ ปาดมาตอนใดนะ ตอนหัวค่ำก็ลงมาเมืองอยู่ครับแต่ว่าบ่เห็น ตอนนี้ก็เลยอยาก มาเปิดอินทผลัมเพื่อได้รับแสงแดด มาเห็นพอดีพี่น้อง นะครับต้องตัดเอาน้ำออกสักก่อนนะพี่น้องน้ำคมคม ภาพอาจจะสั่นไหวนี่นะครับเพราะว่ามือหนึ่ง ถ่ายอีกมือหนึ่งตัดน้ำอินทผลัม นะครับน้ำอินทผลัมนี่แหลมคมนะครับเหตุบาดเจ็บได้ ดอกดิน ก็เลยต้องเอากรรไกรมาตัดก่อน นะครับ เนี่ย เห็นแต่ก้น งึบงับงึบงับอยู่นี่พี่น้อง มึงดู เป็นยังไงคือจัง มามักแท้นี่ออกมาแล้วครับ ตรงสิแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวจกมึงก่อนว่ามีอีกว่า มีตัวเดียวครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมึง เนี่ย เอา เดี๋ยวนะครับกล่องมันบ่ซูมเนี่ยครับ ไตงมงามงมงามนี่แหละครับตัวนี้ล่ะ นะครับ ชอบนักนะครับยอดอินทผลัมแล้วก็ยอดต้นมะพร้าว นะครับในหัวในสวนเฮานี่ ขนาดลงมาเมืองได้พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้สารกันแมลงนะครับ ถ้าใช้สารกันด้วง อินทผลัมกำลังเป็นหน่วยอยู่ก็ ย่านพี่น้องก็คิดย่านจังไดบุนะครับ เมื่อเฮาบริโภคเองน้ำแน่พี่น้องบริโภคเองน้ำแน่ นะครับนี่แหละครับร่องรอยที่มัน จัดการยอดอินทผลัมนะครับเมื่อการอินทผลัม เนี่ย นี่แหละครับลักษณะจังซี่ กล่องก็ลายๆจังใดบุนะครับ ใบก็จะกุดๆตะข่ายนี่ก็ติดอยู่นะครับแต่ว่า เมื่อ ต้นอินทผลัมเจริญเติบโตนะครับยอดก็พุ่งขึ้นไป นะครับตะข่ายก็จะอยู่โค่นๆนี่แหละครับยอดอินทผลัมมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือน สูงเป็น10 เซนพุ่นได้พี่น้องนะครับตะข่ายก็เลยอยู่ต่ำ โอ้ย ขนาดว่า เลาะยามคืนนะครับตอนหัวค่ำนะครับ6 โมงไปหา2 ทุ่ม เดี๋ยวดอกดินตั้งกล้องไว้นะครับก็จะเปิดรับแสงจักหน่อยฝนก็ทำท่าจะตกนะครับคือเก่า นะครับ เมื่อวานนี้ตกอยู่ครับมื้อนี้ก็เลย เมื่อมีแดด ร้อนอบอ้าวก็เลยมาเปิดเพื่อว่าอินทผลัมจะได้รับแสงจักหน่อย เป็นการ เพิ่ม นะครับ ความเจริญเติบโตแล้วก็ผิวเขาจะสวยนะครับเวลาสุกก็ จะได้เหลืองอลามงามตาสำหรับพี่น้องจันนี่ก็บ่ใหญ่ดอกครับเพราะว่าจันบ่สมบูรณ์น้อยๆจันน้อยๆ นะครับดอกดินก็เลยอยากทดสอบมึง ว่าเขาจะให้ หน่วยใหญ่บ่นะครับต้นแม่เขาจะเลี้ยงหน่วยดีบ่ลูกดีบ่นะครับเป็นการทดสอบเรียนรู้ไปโดยตัวเองนะครับก็เลยจงไว้ก็ได้ประมาณโลนิดๆนะครับ ถามว่าหน่วยใหญ่บ่ก็ส่ำหน่วยเหรียญ5นะครับเดี๋ยวดอกดินไปเปิดอีก2จันก่อนครับเพื่อให้รับแสงแดด นี่แหละครับ ต้นอินทผลัมก็ สิว่ายากก็ยากสิว่าง่ายก็ง่ายนะครับ แต่ละมือก็ต้องมาแวะเวียนเมืองว่ายอดอินทผลัม ของเฮานะครับมีดวง มารบกวนบ่นะครับเพราะว่าดอกดิน บ่มีแนวใดมาป้องกันนะครับ ก็อาศัยว่าเฮาลงมาเมือง ดูแล ก็มีเสียหายแน่ก็ ปล่อยเพิ่นนะครับปล่อยเพิ่นไป ถ้าเฮาใช้สารเคมีนะครับต้นอินทผลัมของเฮาที่เวลามันสุก เฮากินพี่น้องเฮากินนะครับพี่น้องเฮามาชิมนะครับเฮาก็ย้านนะครับ ย้าน มันตกมันค้าง นะครับเพราะว่าเฮาต้องเอามาพ่น หรือว่ามาหยอดใส่ยอดเพื่อป้องกันด้วง นะครับถามว่ามีบ่ นะครับ หาซื้อในตลาดบ่อึดดอกครับ ใน เพจต่างๆนะครับ ป้องกันการเสียหายของต้นอินทผลัมนะครับกว่าสิใหญ่ให้เป็นหน่วยก็ใช้เวลา3ปีสำหรับผู้ที่ปลูกเนื้อเยื่อ ดอกดินก็เปิดไว้นะครับถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ต้องฟ้าวมาปิดแล้วครับเฮ็ดงานหยังอยู่เฮ็ดเวียกหยังอยู่ก็ต้อง นะครับลงมาปิดไว้ถ้าถืกฝนก็หน่วยก็จะแตกอีกนะครับโอ้ย <laughs> บัดปักพร้าวนั่นนะบ่ได้ห่อบ่ได้หุ้มนะครับบ่เห็นมันแตก ก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่ครับจันนี่แม่นสิจันบ่ใหญ่นะครับ2โล 2 ถึง 3 โลนะครับก็ มายกๆย่อๆนะครับให้หน่วยที่หล่นอยู่ ด้านใน นะครับหรือว่า หน่วยที่แตกนะครับก็คัดออกเพื่อบ่ให้เกิดราถ้าเกิดราก็จะเสียหาย ไป ทั้งพวงทั้งแซงนั่นละพี่น้อง อ้าว นั่นนะครับ เปิดไว้ เพื่อรับแสงนะครับ จักครึ่งมื้อ หรือว่านะครับ ก่อนฝนตกเฮาก็ต้องมาปิดนะครับ ก็ 10 จั่นนี่ก็พอได้กินแล้วดอกพี่น้องนะครับ ก็ตามประสานะครับ คนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน คนมักกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มักกินก็ต้องปลูกกินนะครับ แม่นสิเป็นจั่งใดก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้บ่ได้แต่งลูกนะครับ มีอยู่สามจั่น ตัดไปแล้วจั่นหนึ่ง เหลือสองนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีแดง โคเนซี่สีแดง